ถ้าใจเธอโลเลเดินเข้ามาบิด PK นี่มา
คุยแต่กับเราแต่ออกรถกับที่อื่น
มาจงมาจ๊ะอะไร มาจองนี่มา
รักแท้ไม่ต้องการเวลาขอราคาแล้วขอจองด้วยค่ะ
ให้ส่วนลดเป็นแสน ขอปรึกษาแฟนก่อนแล้วกัน
มีนาแล้วอ่ะ มีรถยังอ่ะ
อยากกินไก่ย่างต้องไปวิเชียรบุรี แต่ถ้าอยากเป็นหนี้ให้มาที่บิดพีเค
ค่าคอมไม่เน้น ผมเน้นขาย
กล้าต่อก็กล้าให้ แต่สัญญาได้ไหมว่าจะไม่ไปต่อ